เพราะว่ามันบางมากมันโดนสนิมปุ๊บพอมันมีการบิดตัวปุ๊บเนี่ยมันหักเลยครับผมมีอันนี้เนาะเครื่องโม่แล้วก็ นี่นะครับม้วนโล แล้วก็เนี่ยฮะ สแครได้เลยฮะ <laughs> ใช้คำว่าสแครแล้วกันนะครับผมเนี่ย แล้วก็สวัสดีครับเดี๋ยวนะถอดผ้าปิดปากก่อน เดี๋ยวนะ ร้อนมากเลย ก็ช่วงปลาไม่กินเบ็ดนะ ปลาไม่กินเบ็ดเดี๋ยวก็วันนี้มีเทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ใช่เทคนิคเป็นอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์สำหรับเพื่อนๆที่ไปตกปลานะผมเชื่อว่า จะเป็นไอเดียหนึ่งสำหรับเพื่อนๆเนาะเอาไปใช้ต่อได้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เพราะนั้นผมเอาไปที่เชียงราย <laughs> มีน้องคนหนึ่งถามพี่จะมาตักกุ้งเหรอ ไม่ใช่นะฮะ นี่คือเครื่องโม่ขนมปังนะฮะเครื่องบดขนมปังนะฮะเครื่องโม่ขนมปังปั่นเครื่องปั่นขนมปังของเรานะครับ เป็นตะกร้าที่เป็นพลาสติกนะขอบเป็นพลาสติกแล้วก็อันนี้เป็นลวดแต่ว่าเป็นลวดพลาสติกนะครับผมลวดแข็งๆมีขายที่ร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับอันนี้นะ วิธีการใช้นะครับก็ทำอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็ขันอาหารเรานะฮะก็มีแค่2อย่างนี้แหละฮะเสร็จแล้วเราก็วางอย่างนี้นะฮะเนี่ยมันก็จะพอดีเลยนะครับผม แล้วก็นี่ฮะขนมปังนะ เดี๋ยวผมจะโม่ขนมปังให้ดูนะ ข้อดีของขนมปัง ลักษณะแบบนี้นะครับ ขนมปังที่ยังไม่มีการปอกเปลือกออกนี้นะฮะมันจะหอมมาก <coughs> ถ้ามีการปอกเปลือกออกแล้วเมื่อไหร่นะครับปั่นแล้วเมื่อไหร่เนี่ยกลิ่นจะหาย ฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้อย่างเงี้ยเราไปสมมติเราไปนอนเขื่อนนอนอ่างเงี้ยใช่ไหม หรือว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะไปตกเนี่ยเราปั่นแล้วคืนนี้กลัวพรุ่งนี้ไม่หอม วิธีแก้คือไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปทำอะไรมันสำหรับชิงหลิวนะ เพราะว่าเป็นการปั่นแบบใช้ไม่เยอะนะฮะนี่นะ วิธีการโม่ก็วางอย่างนี้เลยเนี่ยวางเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยฮะสแครได้เลยฮะ <laughs> ใช้คำว่าสแครแล้วกันนะครับผมเนี่ย แล้วก็อย่างนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็บี้มันอย่างนี้ บี้ไปกับขอบของมันนะฮะ เราก็จะได้ขนมปังบดที่มีกลิ่นหอมแล้วก็ใหม่ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆเลยฮะนี่ผมคิดเองนะ <laughs> วิธีนี้ผมคิดเองนะ ไม่มีใครทำมั้งผมคิดว่าไม่มีใครทำนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ตัวนี้เราไว้เกี่ยวติ่งนะฮะตัวนี้นะ เนี่ยเป็นเปลือกเป็นขอบขนมปัง ส่วนนี้ครับขนมปัง เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ ง่ายไหมฮะ นี่ <laughs> เราก็จะได้ขนมปังแบบ เนี่ย กลิ่นหอมมากเลยนะฮะแล้วก็ละเอียดมากนะครับนะครับ ดูนะฮะจับจีบเนี่ย จับจีบเลยโยนลงไปตุ้ม ปุ๊บละลายน้ำเลยนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็คือเครื่องโม่ขนมปังนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมวันนี้ผมแนะนำไป2อย่างเลยนะครับเทคนิคการดูแลอุปกรณ์ของเรานะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่ง มันขันติดอยู่ อ๋อนี่ เพื่อนๆใช้อันนี้กันไหมครับ ผมเห็นหลายๆคนใช้นะ ช่วงแรกๆผมเห็นเขาใช้อยู่ แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยไม่ใช้เลยทิ้งไปเลยนะครับ ผมก็อยากรู้ผมก็เลยซื้อมานะครับ ผมซื้อมาในราคา49 บาทนะฮะนี่ อันนี้ขนาด20 เมตรนะถ้ายืดแล้วก็40 เมตรเนาะ อีตัวเนี้ยเขาทำมันดีมากนะครับเขาทำมันได้ดีมากนะครับน่าจะ make in China หรือเปล่านะ China นะประเทศจีนเนาะ นะ ปัญหาของมันคือข้างในนะครับผมข้างในแกนมันจะเป็นขดลวดบางๆนะครับวนอยู่หลายวงอยู่นะครับนะ ขดลวดตัวเนี้ยมันบางมากนะครับ ปัญหาที่เพื่อนๆซื้อไปใช้เสร็จแล้วเวลาดึงออกปึ๊ดนี่แล้วมันไม่เด้งกลับแล้วนะ ของผมก็ไม่เด้งกลับละ แต่มันยังใช้งานได้อยู่ นะ สาเหตุที่มันไม่เด้งกลับก็คือไอ้ตัวขดลวดข้างในเนี่ยมันแตกครับมันหักครับขดลวดตัวนี้มันบางมากนะครับบางเท่ากับ ล่มเลยล่มเราเนี่ยบางเท่ากับ อะไรนะผ้าใบล่มเราอ่ะ พอมันตกน้ำเมื่อไหร่นะเรามันจะเป็นสนิมของผมก็เหมือนกันผมไปตกน้ำที่เชียงรายที่เชียงของเนี่ย แล้วก็พอกลับมาถึงที่สุโขทัยใช่ไหม ผมก็ดึงแค่เนี้ย ได้ยินเสียงทีหนึ่งแกะแกะดูเลยครับผม โอ้มันหัก มันก็เลยเห็นไหมครับ มันก็เลยไม่เข้าแล้ว นะฮะมันไม่เด้งออกมาแล้ว เพื่อนๆหลายคนที่ผมเห็นเขาใช้แล้วเขาไม่ใช้แสดงเขาทิ้งนะแต่ผมไม่ทิ้งนะฮะดูนะของผมนะครับนี่ เห็นไหมฮะ <laughs> นี่ ยังเก็บได้อยู่นะครับนี่แล้วเก็บได้ดีมากเลยนะครับผม เราไม่ควรทิ้งมันครับผมวิธีการแก้ไขนี่ครับเจาะข้างหลังเลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นแกนนะฮะแกนล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยแกนล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราถอดออกมาให้หมดเลย นะ ไอ้ตรงที่เราเห็นดำๆมันคงจึงเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะ มันเป็นรูอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันเป็นรูอย่างนี้เลยนะเนี่ยเป็นรูให้เราเห็นอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นรูแบบเนี้ย ก็ใช้สว่านเลยครับเจาะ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 นี่ครับ แล้วก็ยกมันออกไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ <laughs> ง่ายๆแค่นี้เองแต่เราเจาะฝั่งเดียวนะ ก็คือสมมติเราหั่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราดูตัวนี้เป็นหลักแล้วกันเนาะตัวนี้นะหั่นอย่างนี้หั่นมันออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมถนัดขวาผมก็เจาะฝั่งขวา ส่วนเพื่อนๆท่านไหนถนัดซ้ายก็ให้เจาะฝั่งซ้ายนะเจาะเสร็จปุ๊บเราก็ไปเอาน็อตมาเนี่ยนะ น็อตนี่ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรฮะเนี่ยน็อตมาขันเจาะขันติด เอาเหล็กอะไรออกไปให้หมดนะเราก็จะได้ม้วนโลกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะ ใช้น็อตตัวนี้นะน็อตแบบนี้นะมันจะขันง่ายแล้วมันเก็บมันไม่ติดอะไรง่ายเห็นไหมฮะเนี่ย ติดอะไรเอ่ยอ๋อติดข้างล่างนี่เห็นไหม พอเราปลาดึงปุ๊บแล้วก็เรื่อยๆต่อไปอย่างนี้เห็นไหมฮะมันก็ไม่พันอะไรมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยมันไม่เสียหายแล้วมันดีเหมือนเดิม แต่ว่าแค่มันไม่มีการ มันไม่มีโหลดในการดึงแค่นั้นเองแต่การเก็บเราก็ใช้แมนนวลเก็บแบบนี้ เราเสียดายเนาะซื้อมาตั้ง40 บาท
รวมค่าส่งก็ประมาณ100 ผมก็เลย
มาแก้แบบนี้นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะ อย่าทิ้งมันเนาะเสียดายเนี่ยเจาะรูเลย แล้วก็ยกแผ่นนี้ออกแล้วก็เจาะน็อตเนี่ยเอาสว่านเจาะรูแล้วก็น็อตใส่เข้าไป น็อตก็เป็นน็อตแบบหัวเป็นหัวน็อตเนาะแล้วก็เอาหัวน็อตใส่ตรงนี้อีกทีนึงแตะกาวหน่อย มันก็จะได้อยู่นิ่งๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ง่ายๆ DIY by ลุงเลย์สะพานคัน <laughs> เผื่อสนใจนะ ใครที่ เนาะ มันแก้ไขได้นะทุกอย่างมันแก้ไขได้ ก็อยู่ที่พวกเราเนาะ ว่าจะใช้กันแบบไหนนะ อย่างเงี้ยตกน้ำไปเอาขึ้นมา มันก็ไม่มีปัญหากับเรื่องของระบบข้างในนะครับเพราะระบบข้างในมันไม่มีอะไรละมันมีแค่ไอตัวสายมันเฉยๆกับตัวม้วนโลแต่ถ้าตัวเดิมน่ะตัวของ original มันข้างในมันจะเป็นเหล็ก แผ่นเหล็กตัวนี้ห้ามตกน้ำถ้ามันไม่ตกน้ำยังไงก็ไม่พังครับ แต่ถ้าตกน้ำเมื่อไหร่พัง เพราะว่ามันบางมากมันโดนสนิมปุ๊บพอมันมีการบิดตัวปุ๊บเนี่ยมันหักเลยครับผมนี่ผมถึงรู้อ๋อทำไมมันถึงหัก ผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่ใช้อยู่นะ เขาใช้อยู่แล้วก็เขาไม่ใช้ผมก็อยากรู้ทำไมไม่ใช้ <laughs> ผมก็เลยซื้อมาใช้ผมรู้เลยครับผม มันแตกเพราะเหล็กมาเหล็กมันบางนะครับผมแต่อยู่ที่พวกเราเนาะ ใช้ให้มันทะนุถนอมเท่านั้นเองนะโอเคเนาะ มีอันนี้เนาะเครื่องโม่แล้วก็ นี่นะครับม้วนโลนะโอเคสองอย่าง นะตกปลากันต่อ นั่งมา4 ชั่วโมงนะ ใช่ไหมประมาณนั้นนะได้ปลาตัวเดียว
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.